เจ้านายเล่นอะไรครับเนี่ย
เล่นเมส
อ๋อ เล่น เล่นหนีบหนีบเม็ดเหรอลูก เก่งจังเลย กี่เม็ดแล้วครับ
สี่เมตร
สี่เม็ดที่ไหนแล้วนับใหม่สิ โอ้
สี่ดารานี
นี่นะคะให้เขาฝึกใช้มือ คีบเอง คีบเอามาใส่ในถาด ตั้งใจมากเลยอะได้แล้วนับด้วยครับว่ากี่ลูก อ่ะเดี๋ยวคีบให้หมดก่อนนะ คีบให้หมดก่อนนะ
บ๊ายบา
บ๊ายบายใครอะลูก
ย เด็กจิ๋ว
บ๊ายบายเด็กจิ๋ว
หนีบ
หนีบ
ลาลาหนีบ
โอ้โหพยายามหนีบ
เอาหมดเลย
หนีบหมดเลย เก่งมากเลย ฝึกสมาธินะคะ แล้วก็ฝึกกล้ามเนื้อของมือ
หนีบ ไม่หนีบ
เป็นอุปกรณ์ง่ายๆ ในบ้านก็มีนี่ไง
อ้าว
อ้าว ไม่หนีบเหรอครับ เอามือหยิบเลย อาจจะหมดแล้ว
อีกเม็ด
เม็ด อีกเม็ดนึง โอ้โห
หนีบ
หนีบเก่งมากเลย หมดหรือยังคะ
ยัง
ยัง ใกล้จะหมดแล้ว
ให้จะหมดแล้ว
ใกล้จะหมดแล้ว นับด้วยครับว่ามีกี่เม็ด อ่า เยี่ยมมาก อันที่หนีบนี้นะคะ ก็แถมมาจากกล่องช็อกโกแลตในเซเว่นนะคะ ช็อกโกแลตหมดแล้ว
ก็คนแล้ว
เม็ดสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ อ๋อ เหลืออีกเม็ดนึง เห็นไหม เอาออกมาให้ เอาไปวางก่อน โอเค ลองหาเล่นกันดูนะคะ